สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะทุกคนวันนี้เราไล่กิ่งตอนไผ่ตงลืมแล้งลงได้ ประมาณสองร้อยกิ่งเนาะ อ่ะก็ ตอนนี้ก็หมาดน้ำอยู่ทุกคนแล้วก็จะรอให้กิ่งหมาดเนาะเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนก็ตกหนักก็เปียกกันอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็จะเร่งจัดส่งให้เร็วที่สุดนะทุกคนสำหรับออเดอร์ลูกค้าที่สั่งเข้ามาไว้เนาะ ก็ภายใน สามถึงห้า วันแหละถ้าใครสนใจที่จะปลูกก็สั่งกันเข้ามาได้ทุกคนตอนนี้กิ่งบนต้นก็ยังอ่าก็อ่ามีเรื่อยๆออกได้เรื่อยๆนะอ่าถ้าใครสนใจที่จะปลูกไผ่ตงลืมแล้ง อ่ารับประกัน หลังการปลูกด้วยสองเดือนอ่าบอกคุณสมบัติก่อนนะกิ่งนี้เป็นกิ่งตอนที่สามารถลงปลูกได้เลย ไม่ต้องไปชำก่อนนะทุกคนนะมีคลิปการปลูกให้เรียบร้อยเนาะมีคู่มือเป็นอ่าเป็นแผ่นให้ด้วยในกล่องแล้วก็ อ่า อะไรอีกล่ะลืม ปลูกแปดถึงสิบสองเดือนอ่าได้เก็บเกี่ยวผลผลิตอ่าอันนี้เป็นคำถามต้องตอบคำถามไปก่อนในตัวประมาณนั้นทุกคนแล้วก็เป็นกิ่งแบบ คลาสไซส์นะหนึ่งกิ่งคือหนึ่งกอเท่ากันนะไม่ต้องไปปลูกหลุมละหลายกิ่งปลูกแค่หลุมละหนึ่งกิ่งเดี๋ยวเขาจะแตกกอขึ้นมาเองทุกคน อ่ะใครสนใจก็สอบถามสั่งซื้อเข้ามาเดี๋ยวให้เบอร์โทรกับไลน์ไว้แล้วกันเนาะ